ได้ยนโฉมนาง สวยเอ่ยสะอางดังกับนางในวิมานงาม สักคราน ปาน เทวีเพ่งพินิจพิจไปทุกที่รูปทรงแม่นี้ช่างงามโสภา องค์พักนางนั้นงามเกินกว่า องค์อุมาสุดาเชิดชันเพลิดพริ้งพราวพรัน งามเนตรนั้นคำคม อวบปทุมพุ่มนวลช่างยาวยียวนชวนชมครุ่นคิดพิจเพลินอารมณ์ใจนิยมอยู่ไม่ไหว แม่งามขวัญเอ่ยสองปรางหน้าเชยสุดจะเอ่ยคำบันได ชวนคลั่งคล้าย ใจ วาบวามแรกเห็นนางฉันยังเพ้อพร่ำโอเจ้างามล้ำทำให้หมายปองนวลผิวกายนั้นดูงามผ่องดังกับทองประโลมรูปลายเกศของนางใส ดำยิ่งคลายขนกาหากจะเปรียบเทียบนางทั่วทั้งสันพางกายาก็คลายมณีอันมีค่า งามโสภาประดับ กาย